ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอวาลิน กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไอวารินอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผม นำ ชุดกรรมการนะครับ ของเซียนแปะโรงสีรุ่นมงคลร้อยแปดนะครับ ท่านอาจารย์ง้อยกิมโคยนะครับ ออกวัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานี ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อันนี้เป็นชุดกรรมการนะครับผม ชุดกรรมการมีการจัดสร้างทั้งหมด ฟอนต์จีนจัดสร้างทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ชุดนะครับ ฟอนต์ไทย หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดนะครับ ที่ผมนำมาให้ชมคือฟอนต์จีนนะครับ ที่ผมนำมาให้ชมคือฟอนต์จีนนะครับ ฟอนต์จีน อ่า เดี๋ยว ชมไปทีละเหรียญแล้วกันครับ นี้เปิดเช่าบูชาที่ สองหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าบอกตามมาจาก YouTube
เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
หลักๆก็จะมี ล็อกเก็ตนะครับ มีล็อกเก็ต แล้วก็มี เนื้อเงิน หน้ากากทองคำนะครับ ลงยาสีเหลือง แล้วก็เนื้อชนวน เนื้อนาค เอ่อ เนื้อเงิน หน้ากากนาคนะครับ ลงยาขาว แล้วก็เนื้อสามกษัตริย์นะครับ เนื้อ สามเค อ่า มาชมล็อกเก็ตกันก่อนนะครับ นี่ฮะ ล็อกเก็ต เดี๋ยวผมตีกล้องให้ชม เนี่ยฮะ ก็จะเป็น หน้าอาแปะนะครับ หน้า หน้ายัง หน้าหนุ่มนะฮะ เป็น หน้ายังอายุยังไม่มากเท่าไหร่นะฮะ ขอเรียกว่าหน้าหนุ่มแล้วกันนะครับ เนี่ยฮะ เป็นฉากสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลอ่อนไปหาเข้มนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้คือ masterpiece เลยนะครับ ล็อกเก็ตรุ่นนี้ มีแค่สองแบบนะครับ คือ ล็อกเก็ตหลังทองคำครับ แล้วก็ล็อกเก็ตที่อยู่ในชุดกรรมการคือล็อกเก็ตนี้นะครับ คือหลังนาคนะครับ เนี่ยเป็นเนื้อนาคนะครับ ข้างหลัง องค์นี้เลขโค้ดหกแปดหกนะครับ องค์นี้เลขโค้ดแปดหก ทั้งชุดนี้คือเลขโค้ดแปดหกนะครับ เป็นเลขที่มงคลมากๆครับ ใช้แทนหนึ่งหกแปดรวยทางเดียวได้เลยนะครับ นี่ฮะ สวยๆนะครับ ผิวนาค ข้างบนก็จะเขียนมงคลร้อยแปดนะครับ นะฮะก็เป็นยัน ยันฟ้าประทานพรนะครับ ของยันอาแปะนะครับ นะ อ่าโฟกัสละ นะครับผม อ่า มาชมองค์ต่อไปครับ นะไล่จากเนื้อล่างๆขึ้นไปเนื้อบนๆแล้วกัน เนื้อชนวนครับผม องค์นี้เป็นเนื้อชนวน งามดุจทองคำจริงๆครับองค์นี้งามดุจทองคำ กล้ารับประกันได้เลยว่างามดุจทองคำ นี่ฮะ นะสักครู่นะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตีกล้องนะครับเดี๋ยวให้ชมองค์เหรียญกัน นี่นะฮะ เนื้อชนวนไม่มีจองนะครับมีแค่ในชุดกรรมการเพียงเท่านั้นนะครับมีแค่ในชุดกรรมการเพียงเท่านั้น นะครับผมไม่มีในรายการจองนะครับ นี่ครับ จะส่องยากนิดนึงนะครับมันสะท้อนแสง เนี่ยครับหน้าอาแปะมีชีวิตนะครับเป็นเหรียญมีชีวิตเลยก็ว่าได้ ฟอนต์จีนคมๆครับฟอนต์จีนคมๆ นี่ฮะเลขแปดหก อ่า ด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับ ผิวกระจกนะครับดูผิววิงวิงเลยฮะผิววิงวิงนะฮะ เนี่ยผิววิงวิงเลย อ่า มาชมองค์ต่อไปแล้วกันครับ เดี๋ยวผมให้ชมเป็นองค์ สาม เค ก่อนนะครับ เนื้อสามกษัตริย์นะครับ เนื้อสามกษัตริย์ก็ไม่มีในรายการจองนะครับผมไม่มีในรายการจองนะครับมีเพียงในชุดกรรมการเท่านั้นนะครับ เนื้อ สาม เค ก็จะเป็น เสื้ออาแปะจะเป็น เนื้อกระไหลเงินนะครับ นะฮะ ในส่วนของเสื้อจะเป็นเนื้อกระไหลเงินครับในส่วนของฟอนต์จะเป็นเนื้อกระไหลนาคนะครับ แล้วก็หน้าอาแปะ นะครับเป็นเนื้อกระไหลทอง อ่า เหรียญ ชุดนี้นะครับมีให้เช่าบูชานะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลย ห้อยเป็นครอบครัวได้นะครับ ก็แบ่งห้อยกัน นะครับ บูชาแปะมีแต่เฮงนะครับบูชาแปะมีแต่เฮง อ่าหน้าแปะสวยๆคมๆนะครับ เนื้อ สามเค จะเป็นเนื้อที่สวยมากๆนะครับเป็นเนื้อที่สวยมากๆนะครับเป็นเหรียญที่สวยมากๆ จะอัปเดตอัปเกรดจากเนื้อ สองเค มานิดนึงนะครับ อ่า เลขโค้ดก็อยู่ด้านข้างนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อ่า นะมาชม อีกองค์แล้วกันนะครับ เป็นเนื้อ เนื้อเงินนะครับหน้ากากนาคนะครับ เนื้อเงินหน้ากากนาคลงยาขาวนะครับผม เหรียญนี้มี ในการรายการจองนะครับรายการจองคือ หกพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับรายการจองคือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่า เนี่ยฮะ หน้าแปะ ลงยาขาวนะครับ ลงยาขาว ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่า ถือว่าเป็นอีกเหรียญในชุดที่สวยอยู่นะครับ ที่สวยอยู่นะครับสำหรับใครที่ชอบเนื้อนาคนะครับ เนื้อนาค เลขโค้ดสวยๆนะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ อยากได้ เนื้ออะไรยังไงนะครับ ทักมาได้นะครับผม ส่วนชุดนี้ผม ผมปล่อยในราคาจองนะครับ ราคาจองคือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ชุดนี้ปล่อยในราคาจอง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แบ่งให้ในราคาจองนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับ เดี๋ยวผม ทิ้ง Facebook กับ ไลน์ แอดผมไว้ใน description นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ อ่ามาถึงองค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายจะเป็น เนื้อเงินนะครับ หน้ากากทองคำนะครับ นิยมนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับลงยาเหลืองนะครับ อ่า หน้าอาแปะก็จะประมาณนี้นะครับลงยาเหลืองสวยๆนะครับ ลงยาเหลืองสวยๆเลย นะครับผม หน้าอาแปะก็จะเป็นทองคำนะครับ หน้า เนี่ยฮะ เป็นทองคำแท้นะครับทองคำแท้ ด้านหลัง เนี่ยฮะด้านหลัง อ่า ด้านข้างนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามนะครับผม เป็นกำลังใจให้การทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม หรือท่านใดนะครับที่ สนใจอยากสอบถามหรืออยาก บูชานะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เอางี้ ถ้าใคร มาจากการดูคลิปนี้นะครับ แอดไลน์ผมแล้วก็ บอกว่ามาจากการดู ชุดกรรมการนะครับใน YouTube ผมลดราคาให้เป็นพิเศษนะครับ ลดราคาให้เป็นพิเศษนะครับ ก็ทักมา ดูได้นะครับ ก็สอบถามนะครับต่อรองราคาได้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับผม แอดเข้ามาเลยนะครับที่ ไลน์ แอด ไอวารินหนึ่งหกแปดนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ หรือจะเป็น Facebook ไอวารินนะครับ ติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับผม อ่า สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวผม นำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ